ตอนนี้เราอยู่ที่ภูกะเหรี่ยงค่ะ
แล้วก็ไข่เค็มแปดสิบวัน
มีแค่สี่ห้ามาดูสิ
ต้นอ่อนข้าว
อ๋อมาดูสวนไทยอาไปทำไข่เค็มมา
อ่าทำไข่เค็มดีกว่าค่ะทำไข่เค็มดีกว่าอ่ะ
เรามีบัตรตั้งสามใบเดี๋ยวให้หนูทำเลย
อ่าทำเลยค่ะทำเลยค่ะ
อ่าหนูจะแลกได้เลยค่ะ
เอาเลยค่ะเอาเลย
อันนี้มีอะไรบ้างคะเนี่ย
โอ้ก็มี
อืม
ดินสอพอง
ดินสอพองเกลือแล้วก็ใบเตยสามอย่าง
อ่าแล้วที่เป็นสีดำๆนั่นล่ะคะ
อันนี้แกบเวลาเราห่อหุ้มแล้วเราค่อยมาคลุกแบบนี้ไง
อ๋อหุ้มด้วยแกลบสีดำ
หุ้มด้วยแกบดำนะคะ
อ๋อค่ะ
เออทางนี้เลยค่ะ มานี่เลยมานี่เลย
เอามา
พี่ เรียกผู้จัดการ
<laughs> อ่าเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
เอาเลยเอาหนึ่งใบ
เอาเอาอันนี้ละกัน
อ่าเดี๋ยวเขาสอน
เดี๋ยวเขาสอนอ่า
ทำยังไงครับ
เดี๋ยวต้องมาคลุกนี่ไงเป็นชุดนี่ไงคะ
อ๋อ
อ๋อเป็นชุดเป็นชุด
อืม
เอาเขามีชุดอยู่แล้วเอาเขามีอยู่แล้วค่ะ
ไข่ไม่ต้องเอามาลูก
มีแต่ชุดอยู่แล้วเนี่ย
ให้ก็ไป
ไป
นี่เขาจัด
บอก
ไปไป
เป็นชุดให้แล้วอยู่ทางนี้ค่ะ
อย่างนี้ค่ะมานี่เลย
อ่า
ไข่สามใบลูกนี่อ่า
อธิบายด้วยนะ
อ่ะ
นะ
เดี๋ยว
เมอรี่อธิบายด้วยนะคะ
ค่ะอ่ะ
เดี๋ยวหนูติดเดี๋ยวติดตามหนูนะ
นางลง อ่าไข่สามใบใช้ดินสามขีดใช้เกลือขีดหนึ่งนะคะนี่เกลือขีดหนึ่งนี่ดินสามขีดนี่ใบเตยนะคะอ่ะหนูก็เอาเกลือเทลงไป เทหมดเลยนะคะ เทเลยอ่าเขย่าลงแล้วก็ใบเตยเลย ใบเตยเทหมดเลย น้ำหมดเลย อ่าเทหมดเลยค่ะอ่าแล้วก็คลุกเคล้าให้มันนิ่ม
คุกคุกเอามือสองมือเลยลูก
สองมือเลยค่ะลูกเดี๋ยวเดี๋ยวปั้นเดี๋ยวมีน้ำล้าง
เดี๋ยวล้างมือได้
อ่าบี้บี้เลยเอาบี้บี้เลยเอาบี้บี้เลย
ได้อ่าบี้เลยอ่าอ่ะ คลุกเลยลูก อ่า
รู้สึกไงไม่รู้เหนียวเหนียวอ่ะ
โอ้เหนียวเหนียวเดี๋ยวก็หายลูกรู้สึกเหนียวเหนียว
อืม เป็นดินเป็นดินเป็นดินสอพอง
บี้เยอะๆลูก
เดี๋ยวก็หายลูกเดี๋ยวหาย
มีแรงไหมคะคุณลูก
แต่
อ๋อเดี๋ยวเบื้องหลังเดี๋ยวป้าช่วย
โอ้ยเก่งเก่งเก่ง
<laughs> แล้วไปตัดเอา
รู้สึกเหนียวเหนียว
อ่าเดี๋ยวป้าช่วยนะ อ่าไม่เป็นไรครับ
เดินค่ะบาทแรกไข่เค็มได้นะคะถ้าเกิดไม่ทำนี้ให้แลกได้เลยค่ะ อ่าอย่าใส่เยอะลูกต้องห่อได้สามลูกนะต้องห่อให้ได้สามใบนะลูกค่ะค่ะต้องห่อให้ได้สามลูกถ้าใส่เยอะแบ่งสามไว้เลย
อย่าใส่หมด อ่า อ่าแบ่งสามให้
อ่า อ้าวอ้าวครึ่งคนนี้ไล่ดินไปลูกไล่ดินไป
ไล่ให้ทั่วดูอ่ะ
เออ
ติดเนี้ย
ขยำจนให้เกลือละลายเหรอคะ
ไอเชือก
ไม่ต้องละลายหรอกค่ะไหนดูที่ยายดูสิอ้าวอ้าวห่อได้อีกลูก
อ่ะเอาอีกเอาเอาให้ลูกเอา
นี่อ้าวห่ออ้าวห่อเอาไข่ไปห่ออีกลูก
เอาถือ
นี่ให้มันได้อย่างนี้อ้าว
เอาโปะโปะโปะให้เอา
อ่าเสร็จแล้วค่ะอ่าอ่าแล้ว
มันต้องเป็นไข่เค็มเลยนี่มันก็จะไม่เหมือนกับทำขนมจีนมันต้องพอๆกับ
แล้วแล้วเอ๊ะ
สิบกว่าวันหรือเปล่าสิบห้าวันแล้วแต่
โอเคเสร็จแล้ว
ไข่ดาวเค็ม ไข่ดาวเค็มก็เอาสิบห้าวัน อ่ะหนูมาล้างมือตรงนี้เลยนะลูกสาว
อ่ามามาล้างมือ
อย่างนั้นเก
เอา
เอาใส่ใส่รองเท้า
ไข่ดาวเค็มมันก็จะ
อ่ามาตรงนี้เลยลูกสาว
ต้องระหว่างคือเรารู้แล้วประมาณกี่วัน ก็ต้องดูต้อง
อ่าคลุกคลุกอันนี้อันนี้เดี๋ยวนี่นี่เออใส่มันใส่อืม
อ่าเลยลูกอ่าเออ อ่าคลุกเลยคลุกเลย นี่นี่อ่ะไล่อย่างนี้เลยอืม
แล้วก็ไล่ไล่ไล่นี่นี่
ขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไล่เห็นไหม ไล่ให้มันดำให้หมดแน่เห็นไหม
อืม
ถ่ายรูปไปหน่อยถ่ายรูป
อืม
นี่อ่ะ
คนคนสอนด้วยด้วย
อืมอ่าเก่งจังเลยค่ะค่ะ
อาหันหน้ามาหน่อยค่ะ
กบไข่ไว้อย่างงี้อะ
เอาเอาให้ให้ดำๆได้เยอะลูก
อ่าให้ตามเยอะๆมันจะได้ดูดนะคะลูก เออ
แสงแดด เดี๋ยวก็สนุกเลยอ่ะ
จ้ะ ได้เลยได้เลยอ่า
ขอบคุณมากนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ อ่าอ่ะ โอ้โหสวยจังเลยเอาเอาใส่มือให้แม่ถ่ายรูปนะลูกอ่าสองมือสองมือ
เออ นี่
อ่ายิ้มหวาน
ยี่หวาน
อ่า
ชูเลย
อืม
อืม อ่าลูกสาวสวยนะเนี่ย เออเอาใส่เลยลูก เอียงไหมลูกเอียงไหมเออ อ่ามา แล้วก็ อันนี้อันนี้ลูกนี่ใส่นี้ใส่นี้ อ่าเดี๋ยวนี้ครับ อ่า ครับ ครับอ่าใส่ถุงลูก มา
ซื้ออาหารไปป้อนสัตว์ด้วยมีอะไรบ้างลูก
มีอาหารควายแล้วก็อาหารปลา
อาหารควายอาหารปลาละนม
แพะ
นมแพ้
หาฝาให้ใหม่ครับฝาไม่ค่อยดี โอเค
ค่ะ
ครับ
ถือไหวไหมคะ
ถือเป็นตะกร้าเลย
ระวังระวังหญ้ามันบาดนะครับ
ไปทางไหนอะครับ
ลงไปเลี้ยวขวาครับเจอเลยครับ
อ๋อเลย
ไหวไหมคะอ้าวไปเลยค่ะ
เออดีเลยเลย
เนี่ย ใครซื้อควาย
อ้าว นี่อ้าว อืม
ว้ายแพะออกมาแล้ว
อันนี้ของควาย
นี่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 อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามา
อืม ต้องจะอย่าให้มันกระชากอย่ากระชากเออนี่นี่นี่อืม
ใช่สีขาวจริงนะ
อืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยว เริ่มเลยจะหมดเลย
พอแล้วนะ
อืม
ให้ตัวอื่นนะให้ตัวดีด้วย
อืมอืม
มันออกมาตัวนึงได้ล่ะ
อืม
เฮ้ย มันหลุดมาตัวนึงอ่ะ
อืมอืม อืม เราช่วยบีบ
ให้ตัว
เราช่วยบีบให้หมดลง นี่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 เดี๋ยว นะ เนี่ย อันนี้นะเอา ออกมาแล้วไป อืม ทั้งต้นเลยนี่อ่ะ อืม อืม อ่ะแม่ไปอ่ะอืม อืม อืมอืม
หายใจแรงมาก
ให้ตัวหนึ่งให้ตัวหนึ่งไปอีกทางหนึ่งไป อ่าไปให้ฝั่งโน้นให้ไปให้ควายฝั่งโน้น ให้ฝั่งนี้
ปล่อยได้ไหม
เอาปล่อยได้เลย
ถ้ามันงับแล้วเราต้องปล่อยแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่อืมอืม ไปเหลืออะไร ไปด้านหน้าหนึ่งปลาตัวเบลอได้ตรงนี้
ตรงนี้อ่ะ
ไม่ใช่ลงไปเออลงไปตรงกลางอ่ะตรงกลางนี่ กลางนี้ อ่ะมาแล้วไป อืมเอาไปเดี๋ยวไปคืนหน้ามั้ง
ไป
ไม่เดี๋ยวตักไป ร้องจริงจริงจริง
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หนูด้วยนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ